เอาละครับกับสวัสดีทุกคนด้วยครับอยู่กับผมเข้าบ้าน คูเฟอร์กันอีกเช่นเคยแล้ววันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Skibidi War Tower Defense นะ ซึ่งเกมนี้เนี่ยก็นิยมมากเลยสำหรับผม ซึ่งเกมนี้เราก็ปลดล็อกหมดแล้วนะซึ่งการที่เราจะเล่นคือห้องน้ำธรรมดานะซึ่งจริงๆไอ้พวกนั้นเนี่ยผมเล่นได้แล้วแต่ผมแค่ขี้เกียจเล่น โอเค ผมขี้เกียจเล่นถามแค่นี้แหละ <laughs> เฮ้ยนายอย่าตามเรามาสิเราไม่แบกหรอกเพื่อน นายทำอะไรเนี่ย ฉันไม่แบกให้นายหรอก ซึ่งอันนี้ฮะเราจะแบ่งเป็นสาม part นะ โอเค สาม part ซึ่งเราจะเอาตัวทำตังคิริโตะแล้วก็ Titan Camera Titan Speaker อัปเกรด Cinema Man ไปนะ โอเค let's go Skibidi War Tower Defense เลือกเมือง โอเค ถ้าใครมีสองตัวนี้ก็สามารถเล่นด่านอันนี้ผ่านได้นะ พอเราวางสองตัวเสร็จเราก็ต้อง วางอันนี้อีกตัวหนึ่ง แล้วพอได้ตังค์เราก็ต้องวางอีกคนหนึ่งครับ แล้วเขาก็จะให้ตังค์แล้วก็ยิ่งวางนะ พอถึงจุดจุดหนึ่งเรา600เราก็ต้องอัพเป็นระดับ2นะ และหลังจากนั้นพอเรามีตังก็ให้เราไปอัพพวก Scientist Camera นะฮะ ซึ่งตอนนี้เราก็อัพตังหมดแล้วนะครับ ซึ่งต่อไปที่เราจะทำคือวาง Titan Cinema Man นะฮะอ๋อตังยังไม่พอลืม หรือไม่ทุกคนก็วางแบบนี้เลยนะฮะ จนกว่าเราจะซื้อ Titan Cinema เดี๋ยวเราจะซื้อ Titan Speaker และอัปเกรดก่อนนะครับ โอเค ซึ่งเราจะซื้อไททัน Speaker อัปเกรด โอเคตอนนี้เราซื้อไททัน Cinema Man ได้แล้ว เดี๋ยวเราก็เอาไป Cinema ไปนะครับ ซึ่งพอเรามีตังค์เนี่ยห้ามอัพอันนี้เด็ดขาดให้อัพ นักวิทย์นะฮะ พออัพนักวิทย์ไปเรื่อยๆนะคะ ก็จะทำให้คุณรวยเองนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ตันหมดแล้วครับสำหรับ หลังจากนั้นเราก็ต้องขายไท <laughs> เราก็ต้องขายไททันทิ้งนะ แล้วเอาไททันซีนีมาเนี่ยมาเอาให้เวลตันนะฮะ แล้วเปลี่ยนเป็น Stronger นะฮะ แล้วก็ขายคิริโตะสองคนนี้ทิ้งเลยครับ แล้วก็ปล่อยให้ไททันซีนีมาเราทำเองนะ เพราะว่าเขาเก่งมาก สำหรับคนที่อยากดูหน้าตาของไททันแต่ละตัวเดี๋ยวผมเอาวางไว้ให้ตรงนี้แล้วกัน นี่คือร่างแรกๆเลยนะคะของพวกเขา นี่ฮะคือร่างสุดยอดของพวกวีแกนะ ก็จะมีไททันซีนีมาไททัน Speaker อัปเกรดแล้วก็ไททันคาเมล่านะฮะที่มีไฟตรงกลางออกมาแล้วฮะ สังเกตได้ตรงนี้นะ ไฮเบิร์ดเฟรมนะฮะ ซึ่งไปดูต่อ EP 2